เวสต์แฮม ขุนค้อนเอาชนะได้เพียงเกมเดียวจาก 8 นัดในพรีเมียร์ลีกที่พบเบรนท์ฟอร์ด เสมอ 1 แพ้ 6 ในบรรดาทีมที่เวสต์แฮมพบมากกว่า 3 ครั้งในรายการนี้ มีเพียงไบรตันเท่านั้นที่พวกเขามีอัตราการชนะต่ำกว่าทีมตราผึ้ง 13% นูโน เอสปิริโต ซานโต กุนซือชาวโปรตุเกสเปิดเผยว่ากำลังรอผลการสแกนอาการบาดเจ็บของนิคลาส ฟูครูก จากนั้นจึงจะระบุได้ว่าต้องพักนานแค่ไหน ในรายของจอร์จเออร์ตี้ชวดแน่นอน จากปัญหาที่เอ็นหลังหัวเข่า แต่โทมัสซูเช็คพ้นโทษแบน 3 นัดพร้อมกลับมาเป็นตัวเลือกได้แล้ว เบรนท์ฟอร์ด ทีมตราผึ้งคว้าชัยเหนือเวสต์แฮมในพรีเมียร์ลีกได้มากกว่าทีมอื่นๆ ที่พวกเขาเคยพบ 6 ครั้ง ขณะที่บรรดาทีมที่พวกเขาเคยเผชิญหน้ามากกว่า 3 ครั้งในรายการนี้ มีเพียงเซาท์แฮมป์ตันเท่านั้นที่มีอัตราการชนะสูงกว่าขุนค้อน 75% กุนซือคีธแอนดรูสยืนยันว่า อันโตนี มีลัมโบ กองหลังดาวรุ่งชาวดัชได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว่าหัวเข่าฉีกขาด และจะต้องพักยาวตลอดฤดูกาลนี้ อารอนฮิกกี้ที่บาดเจ็บเล็กน้อยมาจากทีมชาติสามารถซ้อมได้ในวันศุกร์ ขณะที่ริสเนลสันและกุสตาโว นูเนสหายเจ็บกลับมาเป็นตัวเลือกได้แล้ว